คนเล็กก็แล้วกันนะครับทำท่าเหมือนอยากจะตอบ สติไหมครับ ที่พวกโจรทำอย่างนั้น ไม่ใช่นะครับ ทำไมถึงว่าไม่ใช่ครับ อ่าครับ ถ้าเป็นสติต้องเป็นกุศล และมัน ต่างกันอยู่แค่นี้เองนะครับถ้าสติต้องเป็นกุศลแต่ว่าคำอธิบายของสติเนี่ยก็เกี่ยวกับว่าเป็นเหตุให้ ระมัดระวังรอบคอบ เราจะข้ามถนนเราก็ต้องมีสติ ขึ้นรถลงเรือต้องมีสติไม่งั้นพลาดพลั้ง ไอ้การบริหารตน นะให้ดำเนินไปชีวิตไปด้วยดีอย่างปราศจากอุปสรรคอันตราย นะ อาศัยสติเข้ามาบริหาร นะครับ เพราะฉะนั้นในวาระนั้นนะครับที่เกิดความระมัดระวังรอบคอบ นะถ้าหากว่าเป็นไปด้วยอำนาจของสติจิตในเวลานั้นถึงความเป็นกุศลแน่นอน นะ แม้เป็นโจรก็เป็นกุศลได้อย่าเข้าใจว่าโจรจะมีแต่อกุศลอย่างเดียว แต่ตอนหมกมุ่นคุ้นคิดนะครับ นะว่าจะวางแผนปล้นกันอย่างนั้นอย่างนี้นะตรงนี้ถึงจะสวัสดีต้องออกมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เวลานั้นอ่ะไม่มีหรอกครับสติ นะ คนมีสติจริงนะสติจะยับยั้งว่าไม่ให้ทำชั่วอย่างนั้น จริงอยู่นะ แผนการสำเร็จแต่มันสวัสดีที่ตรงไหนอ่ะปล้นเสร็จแต่เขาก็ต้องตามสืบเสาะหาเบาะแสเพื่อจะจับมาจนได้ ใครจับไม่ได้ตัวเองก็รู้นะ ว่าเราไปทำกรรมชั่วมาเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ต้องคอยปกปิดและมันสวัสดีที่ตรงไหน ต้องคอยปกปิดกรรมชั่วของตน จะพูดจะจาก็ระมัดระวังเดี๋ยวเผลอปาก นะ ไปพูดถึงไอ้ที่ตัวเองทำไว้ ชีวิตขาดความเป็นอิสระ หลังจากปล้นแล้วก็ต้องแอบต้องซ่อนตัวไม่ให้ปรากฏที่นั่นที่นี่ พอก็เอ่ยออกมาสักหน่อยนะ ว่าพอรู้เบาะแสแล้วว่าเป็นใครบ้างแค่นี้ก็ร้อนตัวแล้ว นะไม่ได้ทำด้วยสติอะไรเลย มันมีธรรมะอย่างอื่นชักชวนให้เข้าใจว่าเป็นสติ ซึ่งธรรมะอันนี้มันเป็นอกุศลก็ได้เป็นกุศลก็ได้ นั่นก็คือพวกวิตกวิจาร เจตสิก นะการนึก ไปตรองไปว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แล้วเอาแน่ที่ไหน นะว่าการโจรกรรมอย่างนั้นมันสำเร็จมันก็อาศัยแต่ประสบการณ์ นะครับ เรียนรู้มาจาก ไอ้นักปล้นรุ่นก่อนๆบ้างนะ เรียนแบบในหนังในละครบ้างอะไรต่ออะไรสารพัดวิธีนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้ถ้าเรียนแบบเขานาจำเข้ามามันก็ไม่ใช่สติมันก็สัญญา นะครับสัญญาจำไว้อย่างนี้เวลาจะออกปล้นจริงก็มีวิตกวิจารณ์ นึกไปอย่างนั้นตรองไปอย่างนี้เราคิดเอาว่าปลอดภัยเพราะฉะนั้นไม่มีหรอกครับ นะสติในเวลานั้น บางคนยังพูดอย่างนี้อีกไอ้คนกินเหล้าเมานะมันกินอย่างไม่มีสติ นะ ถ้ากินอย่างมีสติแล้วก็มันก็ต้องไม่เมาคือต้องรู้ว่าตอนถึงตอนไหนมันควรจะหยุดแล้วนะ นี่ก็เหมือนกันเขาคิดว่าเออเป็นเพราะสตินะ กินแล้วไม่ไม่มีเมานะฮะ <coughs> นะถ้าหากว่ามีสติจริงนะครับ สตินั้นก็จะห้ามไว้ไม่ให้เราแตะต้องไอ้ของที่อาจที่ที่มันมี แต่จะประมวลมาซึ่งโทษที่เราดำริจะทำในเวลานั้น นะไอ้ค่อยๆดื่มไปแล้วดื่มค่อยๆดื่มอย่างมีสติไม่มีว่าเอาเองของคนอยากดื่ม นะครับ <laughs> เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเที่ยวไปเมาว่าเป็นเรื่องของสติไปหมดนะทุกสิ่งทุกอย่าง จิตนิ่งอยู่กับอะไรได้หน่อยอ่ามีสติขึ้นมาแล้ว นะไม่จำเป็นนะครับ เพราะเวลานั้นจะต้องเป็นบทบาทของสตินะแม้เกี่ยวกับการปฏิบัตินี่ก็เหมือนกัน ไม่ใช่สติเลยก็มา บอกว่า เป็นสติ นะครับ ตามโรงเรียนเวลานี้มีการอบรมธรรมของให้นักเรียน ได้สดับสับฟังมีหน่วยงานทางศาสนาหน่วยงานหนึ่ง ชอบอบรมการปฏิบัตินะครับ ครั้งหนึ่งก็ไปอบรมที่โรงเรียนสาธิตจุฬานะครับ วันนั้น ลูกผมก็โดนเกณฑ์ให้อบรมด้วยเป็นวันศุกร์มันก็ขัดใจเพราะวันศุกร์เป็นวันแสนวิเศษสำหรับเขา รีบกลับบ้านแล้วมาเล่นเกมอยู่มันดึกอะไรต่ออะไรเพราะพรุ่งนี้ไม่ต้องไปเรียนหนังสือ นะพอให้อยู่โยง มามาฝึกการปฏิบัติธรรมอย่างนี้เขาก็หงุดหงิดขัดใจ แต่ว่ามัน ฝ่าฝืนคำสั่งไม่ได้ก็ฟังไปเขาก็มีการฝึกนะ นะเช่นว่าค่อยๆยกให้สติอยู่กับท่า ค่อยๆยกนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ค่อยยกฝึกอยู่อย่างนี้นะ เดินวนเป็นวงกลมนะค่อยๆดูอาการที่ก้าวอยู่ก็อยู่งั้นนะ นะย่างยกขึ้นมาโกดค้างอยู่นานแล้วก็ค่อยย่างนะครับ <coughs> ซึ่งเด็กๆมันพอทำได้ แต่ข้อปฏิบัตินี้ผมสงสัยถ้ามีอายุคนอายุมากๆนะจะทำยังไง ยกค้างอยู่นานๆมันจะล้มมานะ นะครับจะเซล้มนะมันเกิดอันตรายได้ แล้วก็ค่อยเสือกเท้าไปข้างหน้าค่อยๆวางลง ยันพื้นแล้วก็ค่อยยกอีกข้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเป็นวิธีฝึกสตินะครับ เป็นวิธีฝึกสติมีการทดสอบสติ ด้วยการ เคาะที่ไมโครโฟน นะเสียงก็ออกลำโพงดังแป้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 งนะ ใครได้ยินบ้าง ถ้าใครได้ยินคนนั้นสติยังไม่ดี แต่ถ้าใคร ไม่ได้ยินคนนั้นสติยอดเยี่ยม นะพวกที่ได้ยินก็มีพวกไม่ได้ยินก็มีก็ถามก็ว่าแล้ว ได้ยินนะเปล่าแป้งอ่ะเขาบอกว่าอ่ะ ไม่ใช่คนหูหนวกนี่มันก็เคาะแป๊กแป๊กแป๊กงั้นออกลำโพงเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไม่ไม่จะไม่ได้ยินได้ยังไงมันก็ต้องได้ยินสิว่างั้น อ้าวก็ถ้างั้น ก็ไม่มีสตินะสิอย่างสติยังใช้ไม่ได้สินะ เขาก็สวนก็มาทันทีนะถ้าหากว่า มีสติแล้วหูหนวกไม่เอาหรอกสติแบบนี้ <laughs> นะ อ่า ไม่เข้าใจเอาเองอย่างนั้นเป็นสติ พระที่ปฏิบัติท่านเป็นผู้มีสติถึงความยอดเยี่ยม เวลาที่ท่านออกเที่ยวบิณฑบาตท่านก็ไปกันเป็นหมู่ ในบรรดาท่านที่เที่ยวบิณฑบาตไปกันเป็นหมู่เหล่านั้นนะครับ นะก็ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติกันทุกรูปบางรูปในหมู่นั้นเท่านั้นที่ปฏิบัติรูปสองรูป แต่ปรากฏว่า ใครๆเห็นเหมือนกันหมดกล่าวคืออิริยาบถท่านสำรวมเรียบร้อย ไม่เที่ยวเหลียวดูข้างนั้นข้างนี้ นะทั้งๆที่ไม่ได้ปฏิบัติทุกรูปสักหน่อย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าการปฏิบัติเป็นอย่างนี้เกิดมีท่านรูปใดเป็นนักปฏิบัติขึ้นมาในหมู่นั้นสักรูป คนทั้งหลายรู้หมดเพราะทางท่าทางการเดินของท่านมันจะประหลาดประหลาดนะครับ คือว่ามนุษย์มนาเขาไม่เดินกันแบบนั้น นะครับ ท่านทั้งหลายต้องคำนึงถึงข้อนี้นะครับ ว่าพระพุทธเจ้านะ ทรงสอน ให้คนเกิดปัญญารู้ของจริงที่มีอยู่แล้ว นะไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาสอน นะเพราะฉะนั้นก็ล้วนแต่เป็นปกติธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว ถ้าทางการเดินก็อย่างนั้นที่เขามีกันอยู่แล้วนั่นแหละ นะ ถ้านั่งก็อย่างนั้นที่มีกันอยู่แล้วนั่นแหละอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าให้มีสติให้มีสัมปชัญญะ ความรู้ตัวในเวลาเดินในเวลานั่งเป็นต้นนี้เท่านั้น ไม่มีการทำขึ้นมาเพื่อจะให้รู้ ถ้าทำขึ้นมามันก็ผิดปกติ ถ้าผิดปกติแล้วจะไปรู้ความจริงได้ยังไง ไอ้เรื่องเสแสร้งแกล้งทำมันเกิดขึ้นมาบังไปหมดแล้วตั้งแต่ต้นนะ นะแล้วเราจะไปสืบสาวความจริงได้ยังไง นะครับ เห็นไหมยอมทรงยอมรับกิเลสที่เกิดขึ้นนะ นะ เมื่อกามฉันทานิวรณ์เกิดขึ้นก็ย่อม รู้ชัดว่าการกามฉันทานิวรณ์เกิดขึ้นแล้วแก่เราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ให้รับรู้ไปหมดไม่ได้ห้ามกิเลสเลย มีแต่ว่าเกิดแล้วก็ให้ตามรู้ นะ อย่างนี้ก็นี่ไปบังคับให้มันมีนั่นมีนี่อย่าให้มีนั่นมีนี่ตั้งแต่แรก ทำอย่างอัตตา นะฟังก็ฟังไปธรรมะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้บัญชาไม่ได้แต่เวลาลงมือปฏิบัติตรงกันข้ามกับไอ้ที่ฟังมามีแต่บังคับว่าจะต้องเดินท่านี้เท่านั้นนะถึงจะสำเร็จประโยชน์ นะไม่ท่านี้แล้วมันไม่ได้ นะครับ มันมีอยู่ในสูตรไหนบ้างไม่มีเลยเรื่องการแต่งท่าแต่งทาง นะพิเศษอะไรต่าง ถ้าจะมีก็ไม่เกี่ยวกับการเจริญ สติปัฏฐานหรือว่าเจริญธรรมเพื่อการตรัสรู้ นะ นั่นก็คือเจริญสมถะ เพื่อให้เกิดสมาธิตั้งมั่น ซึ่งก็มามีกันอยู่แล้ว มีกันมาก่อนหน้าที่พระพุทธเจ้าจะทรงอุบัติเกิดขึ้นอีก นะนั่นจะทำจิตให้สงบตั้งมั่นอันดับแรกก็นั่งขัดสมาธิตั้งตัวให้ตรงซะก่อน เพราะว่าท่าทางนี้อำนวยให้จิต ตั้งมั่นได้เร็วเป็นพิเศษ แต่ถ้าหากว่าเป็นการเจริญธรรม นะเพื่อตรัสรู้ความจริงแล้วเราก็ไม่มีการอยู่ในท่าพิเศษอะไรใดๆทั้งนั้น นะ ท่านทั้งหลายที่ เป็นนักอ่านหนังสือก็จะเห็นว่าฟังธรรมอยู่แท้ๆก็บรรลุธรรมได้ สำเร็จประโยชน์ได้ นะ มีโอกาสจะทำท่าทำทางอยู่ในท่าทางพิเศษอะไรที่ไหนเพราะตั้งใจจะฟังธรรม อย่างดีก็นั่งสำรวมเรียบร้อยเคารพผู้แสดงเท่านั้น นะ ฟังไปฟังไปท่านเอาความรู้ที่เกิดจากการฟังน้อมมาในตัวมารู้ในตัวอยู่ไม่เวลานั้น นะไม่มีเลยนะพระปัญจวัคคีย์ฟังธรรมดูกระภิกษุทั้งหลายรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง นะท่านจะเห็นรูปว่าไม่เที่ยงและค่อยตอบพระพุทธเจ้า เดี๋ยวก่อนพระเจ้าข้าข้าพระองค์ยังไม่ทันได้แต่งท่าเดินเลยมันไม่มี นะข้าพระองค์จะค่อยๆยกค่อยๆย่างแต่ก่อนอะไรอย่างนี้ไม่มี นะใครจะไปตอบได้ตอนนี้อย่าว่านะ ไม่มีนะครับก็อยู่ในท่าท่าไหนก็ท่านั้นแล้วก็ทรงเห็นแล้วก็ท่านก็เห็นความจริงแล้วก็ทูลตอบไปเลย เป็นอย่างนี้นะครับ และเรื่องมหัศจรรย์ที่สุดขนาดกำลังเกิดกิเลส พอถูกพระอุปัชฌาย์ทัก เท่านั้นเองนะ ก็เกิดความละอายขึ้นมานะครับเกิดสำรวม สำเร็จประโยชน์ นะเรื่องนี้ประทับใจผมจังเลยว่าโอ้สมัยก่อนเขาสามารถกันถึงขนาดนั้น สามเณรกำลังรับประทานอาหาร คงจะได้รสชาติที่ถูกปาก นะท่าทางการรับประทานอาหารอุปพระอุปัชฌาย์เหลือบมาดูแล้วรู้ทีเดียวว่าดื่มด่ำในรสไม่สำรวม นะท่านก็ทักเพียงแค่นี้ว่าสามเณร อย่าให้อาหารมันเผาลิ้นเอาเลยนะ ได้ยินแค่นี้เณรอายเสนอาย นะ ว่า วันนี้เราเผลอสติไม่สำรวมในการรับประทานอาหาร พอได้สติก็ต้องตั้งหลักได้ ตั้งหลักได้ก็สำรวมในเวลารับประทานนั้นต่อไปอีก นะคำสุดท้ายสิ้นสุดลง ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ เขากันสามารถกันถึงขนาดนั้น นะครับเห็นไหมครับกำลังเคี้ยวกำลังอะไรอยู่แท้ๆไม่มีท่าทางที่พิเศษอะไรเลย นะถามเณร ไม่มีการ หันมาถามพระอุปัชฌาย์เลยนะ หรือว่าทักท้วงอุปพระอุปัชฌาย์เลยว่ามันร้อนที่ไหนกันละอาหารท่านอาจารย์มันตั้งอยู่ตั้งนานแล้วเย็นไม่เผาหรอกไม่เผาเล่นหรอกอะไรอย่างนี้นะคือว่า สามเณรฟังแล้วรู้จักนัยยะเข้าถึงนัยยะ ว่าพระอุปัชฌาย์พูดอย่างนี้หมายถึงอะไร นะครับ แล้วก็ไม่ขอโอกาสกับอาจารย์นะเอาละต่อไปนี้ ครับผมจะค่อยๆเคี้ยวท่านอาจารย์ แต่ค่อยๆตักค่อยๆคู้ก็มาค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืน สำรวมนะไม่มี นะครับเพราะว่าสำรวมมาเพียงแต่มีสติในอาการ ไปตักอาหารคู่เข้ามาใส่ปากเวลาเคี้ยวก็สำรวมกับอาการเคี้ยวนี่เท่านั้นเองไม่มีการทำให้มันยืดยาดอะไร ปกติยังไงก็อย่างนั้นแต่ว่ามันอยู่กับอาการนั้นพูดง่ายๆไม่ส่งใจไปที่อื่น นี่สติในการปฏิบัติหรือว่าเจริญกรรมฐานหรือเจริญสติปัฏฐานเป็นแบบนี้ นะครับไม่มีการเสแสร้งแต่งขึ้นนะให้เป็นท่าทางต่างๆเพื่อประโยชน์แก่สติ นะเป็นแผนกหนึ่งต่างหาก ไอ้ที่ให้ทำกันอยู่มันไม่ใช่สติ ไปเข้าใจเอาเองว่าเป็นสตินะครับ กำหนดกันขึ้นมา ส่วนจะเป็นอะไรนะ นะไม่ต้องพูดหรอกแต่อย่างน้อยที่สุด นะที่ทำขึ้นมาอย่างนั้นนะก็โมหะนั่นแหละนะไอ้ความไม่รู้ไม่รู้เรื่องว่างั้นไม่เข้าใจ นะครับ ว่าการเจริญธรรมนะควรจะเป็นจะไหนเป็นยังไง นะแม้มีตัวอย่างอีกนะ เป็นเทป นะครับเปิดเทปออกทางจอให้เด็กดูว่าเดินมันจะต้องอย่างนี้นั่งมันต้องอย่างนี้ยืนมันต้องอย่างนี้นะครับ และเวลาสอนนะก็มีอาจารย์มายืนต่อหน้าทำท่าทำทางให้ ทำพร้อมๆกันเอาอย่างกันนะ มือไม้ก็ค่อยยกนะครับ นะไอ้ลูกผมมันไม่เห็นด้วยสักอย่างเดียว มันบอกว่ามนุษย์มนาก็ไปเดินกันท่าทางประหลาดอย่างนี้อย่างนี้นะว่างั้นนะ <coughs> เออไม่ใช่มนุษย์มนาคนมีสติคนมีสติเขาไม่เที่ยวเดินกันท่าแปลกๆอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันฟ้องว่าไม่มีสติ นะ <coughs> ถามว่าไปว่าอย่างนั้นได้ยังไงฮะ ถ้างั้นไอ้พวกคนบ้าที่ทำท่าแปลกๆก็มีสติหมดติเออเอากับมันนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น อย่าไปตัดสินนะ ว่าที่อย่างนี้เป็นการเจริญสติ นะครับเราก็ต้องรู้จักสติด้วยสัก อย่างนะครับทีนี้จะพูดสติที่มันไม่ใช่สติปัฏฐานนะมันมีอารมณ์มากมายหลากหลาย เช่นว่าเกี่ยวกับกิจที่ทำอะไรต่ออะไรนะครับ <coughs> อ่าทีนี้อยากจะถามท่านทั้งหลายสักนิดเวลาเราทำกับข้าวเราก็ต้องปรุงให้มันอร่อย ก็ต้องระมัดระวังอย่าใส่ น้ำตาลมากไป อย่าใส่น้ำปลามากไปอะไรต่ออะไรไอ้นี่ต้องเท่านั้นไอ้นี่ต้องเท่านี้ใจก็ระลึกนึกถึงไป นะว่าสูตรเป็นยังไงแม่เราทำมายังไงรสชาติจึงออกมาดีอร่อยอร่อยอะไรอย่างนี้ ในเวลานั้นมีสติไหม ขอให้พิจารณานะไม่เหมือนกับวางแผนปล้นหรือกินเหล้านะ มีอยู่สูตรหนึ่งนะครับ พระ รูปหนึ่งมีฤทธิ์มีอภิญญา และก็สำเร็จทางวิปัสสนา คือว่าเป็นพระ อรหันต์ได้ก่อนรูปอื่น ท่านก็มาพิจารณาว่ารูปที่เหลือมาก็มาปฏิบัติพร้อมๆกับเรา แล้วทำไมถึงไม่ได้ยังไม่บรรลุอีก เธอเนิ่นช้าอยู่เพราะเหตุอะไรหนอ นะ ท่านก็เกิดกำหนดรู้ขึ้นมาได้ว่าอ๋อเพราะไม่ได้อาหารที่เป็นสัปปายะ ท่านก็เลยทำอาหารที่เป็นสัปปายะ เพราะว่าระยะนั้นนะพระภิกษุนะครับแรนแค้นเรื่องอาหารด้วยไม่อาจจะกำหนดอาหารที่เป็นสัปปายะสะดวกแก่การปฏิบัติของท่านได้เลย เป็นหน้าเป็นคราวที่ ไม่เป็นทุพพิกภัยหรอกนะแต่ว่าเหมือนเป็นทุพพิกภัย นะหาบิณฑบาตยากได้อะไรก็ต้องเอาอันนั้น นะ เมื่อ ก่อนหน้านี้ถ้าท่านเที่ยวบิณฑบาตมาได้ท่านก็จะมาคัด มาแลกเปลี่ยนกันไอ้นี่เป็นสัปปายะสำหรับผมส่วนอันนี้เป็นสัปปายะสำหรับท่านก็แลกเปลี่ยนกันอย่างนี้ก็ได้อาหารที่เป็นสัปปายะแต่อย่างคราวนี้ไม่มีอะไรให้เลือก นะไม่ใช่เลือกด้วยอำนาจกิเลสนะเห็นแก่ธรรมะของท่านนั่นแหละ ได้มาเหมือนเหมือนกันหมด นะปรากฏว่า ชะเนิ่นช้าในการ ตรัสรู้ธรรม นะท่านก็จะใช้ฤทธิ์ ทำอาหารนั้นให้เป็นสัปปายะพร้อมให้ถึงพร้อมด้วยรส ไอ้คำว่าถึงพร้อมด้วยรสมีรสโอชะอร่อยนั่นแหละ นะครับ อ่า ท่านก็ ใช้ฤทธิ์ทำอย่างนี้นะ รู้ทีเดียวว่า อร่อยนะเป็นจะไหนเป็นยังไงนะ ท่านก็ทำ ในตำราบอกว่ายังกับเครื่องเสวยของพระราชา ท่านเหล่านั้นได้รับประทานอาหารได้ฉันอาหาร ที่เป็นสัปปายะ ไอ้ความเป็นสัปปายะไม่ไม่ใช่อยู่ที่ตรงรสอร่อยนะครับคือมันเหมาะกับสภาพร่างกาย ท่านฉันแล้วเป็นเหตุให้ จิตใจของท่านกระปี้กระเป๋าสติตื่นตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสัปปายะแต่ว่าท่านทำแล้วท่านก็ให้มีรสโอชาไปด้วย นะครับปรากฏว่าคราวนี้ได้สำเร็จกันหมด นะท่านทำด้วยอำนาจกิเลสไหมที่ท่าน ทำให้มีรสอร่อย อ่าก็ท่านก็นับคำหนึ่งถึงให้ผลประโยชน์อย่าง อื่นๆนะครับเหมือนกันเราทำกับข้าวมุ่งรสอร่อยแล้วนะ เป็นกิเลสก็ได้ไม่เป็นก็ได้ถ้าไม่เป็นนะก็พอจะสงเคราะห์สติ ที่ทำอย่างนั้น นั่นก็คือว่าเช่นว่าเป็นลูกจ้างในบ้านเขา ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ลูกจ้างให้ดีพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนไว้เนี่ยนะลูกจ้างควรประพฤติปฏิบัติต่อนายยังไงบ้าง นะ การงานต้องไม่บกพร่องโดยเฉพาะเรื่องกับข้าวกับปลาต้องเรียนรู้ว่านายชอบรสยังไงไม่ชอบรสอะไรยังไง เวลาทำก็ต้องคำนึงถึง ไม่ได้เห็นแก่ ความอร่อยอร่อยที่เป็นของตัวเลย นะเห็นแก่คนอื่น ตัวเองอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่รู้ว่าอย่างนี้นายชอบทำ จิตเป็นกุศล นะสติย่อมเป็นไประมัดระวัง <coughs> นะว่าอันนี้ เผ็ดไปนาย ทานไม่ได้ต้องแค่นี้เท่านั้นใส่พริกอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเหมาเอาเสียทีเดียวว่าถ้าทำกับข้าวกับปลาเรื่องเอารสเอาชาติแล้วก็เป็นเรื่องของอกุศลไม่ใช่สติไม่มีสติเข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าทำเพื่อทำไมเพื่อประโยชน์อะไรด้วยอย่างนี้นะครับ <coughs> อีกประการหนึ่งนะครับในการทำรสให้อร่อยอร่อยเอาไว้นะให้มีรสเอาชาติเอาไว้ดีกว่าไม่มีรสไม่มีชาติสำหรับผู้ปฏิบัติอันนี้ผมกล้าพูด นะครับกล้าพูดจริงๆและคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการปฏิบัติจริงๆชอบใจด้วยทุกท่านนะครับ นั่นก็คือว่า เราปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานนะนะ เพื่อทำกิเลสให้อันเป็นเหตุ แห่งทุกข์ให้สิ้นไป โดยเฉพาะตัณหาที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นสมุทัยเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ นะตัณหามีอยู่ในอารมณ์ทุกอย่างรูปสวยๆเสียงเพราะๆตลอดจนรสชาติที่มันอร่อย นะ ทีนี้เขาบอกว่า เวลาจะรับประทานอาหารก็ต้องมีโยนิโสมนสิการใส่ใจทุกข์ที่เป็นเหตุให้เราจำเป็นต้องกินอาหาร นั่นก็คือความหิว จะได้เกิดความรู้ว่ากินแก้ทุกข์คือความหิวนั่นซึ่งเป็นความรู้ที่ถูกต้องตรงต่อความเป็นจริง คนเรากินอาหารก็เพื่อประโยชน์อันนี้แหละ นะครับ เป็นความเป็นความรู้ของปัญญา นะครับ อ้าวทีนี้ ถ้าหากว่าเราไม่ได้อาหารที่อร่อย นะ อาหารเรารับประทานอาหารทุกทีทุกทีเราไม่เคยเกิดความยินดีชอบใจ นะ เราไม่มีโยนิโสมนสิการเราก็ไปเที่ยวสำคัญเอาเองว่ามีก็ได้ เพราะเราถือว่าเราไม่ได้เกิดกิเลสในการกิน ที่จริงไอ้ที่ไม่เกิดเพราะเป็นอาหารที่เราไม่ชอบเท่านั้นเอง ไม่ชอบอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่ามันมีรสมีชาติสักหน่อย นะครับมีรสมีชาติสักหน่อยได้ได้รับประทาน นะ พอเกิดยินดีขึ้นเพราะรสชาติมันดีจะได้เป็นเครื่องวัด อาศัยเป็นเครื่องวัดในนี้ เป็นเพราะไม่มีโยนิโสมนสิการก็ได้ หรือระหว่างรับประทานมีโยนิโสมนสิการก่อนกินก็จริงแต่ว่าพอมีลงมือรับประทานไม่สำรวมไปสนใจกับข้าวเสีย นะจึงเกิดความพออกพอใจขึ้นมา ไอ้กิเลสที่ยินดีในรสนั้นเป็นเครื่องวัด นะทำให้เราได้ปฏิบัติได้ถูกต้องต่อไปอีก แต่ถ้ามันไม่เกิดได้ตั้งแต่ต้น เพราะกิเลสนะนะมันไม่เกิดโดยสองประการหนึ่งไม่เกิดเพราะไม่ได้ปัจจัย สองไม่เกิดเพราะมีธรรมที่เป็นปฏิปักษ์มาป้องกันไว้ ที่ปรารถนาไม่ให้เกิดก็เกี่ยวกับว่าต้องมีธรรมที่เป็นปฏิปักษ์มาป้องกันไว้ แต่ทีนี้ธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ที่ว่าคือกุศลที่เกิดจากภาวนา การอบรมจิตของเรายังไม่มีเลยแต่เราก็ไม่เกิดกิเลสแล้วก็แสดงว่าสักแต่ว่าไม่ได้ปัจจัยเท่านั้นเอง นะ พอได้ปัจจัยก็เกิดอีกคำว่าไม่ได้ปัจจัยเกี่ยวกับอาหารคืออะไรคืออาหารเนี่ยเป็นอาหารที่มันไม่อร่อยไม่มีรสไม่มีชาติเราไม่ชอบอยู่แล้วตามปกติมันก็ไม่เกิดเป็นธรรมดา แต่ไปเข้าใจว่าเออเราปฏิบัติดีมีโยนิโสมนสิการมีความสำรวมจึงไม่เกิดเพราะใครๆเวลาปฏิบัติมักจะเข้าข้างตัวอยู่แล้ว นะจะให้การปฏิบัติของตัวนั้นวิเศษดีอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้น ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายในการที่ทนุบำรุงคนทั้งหลายนะ ด้วยอารมณ์ที่ยังเป็น ปัจจัยแก่กิเลสมันจะได้เข้าอาศัยเป็นเครื่องวัด นะครับกิเลสไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้ต่างหากนะครับ ถ้ารังเกียจซะแล้วก็ไม่เอาใจใส่ในอันที่จะสังเกตสังกาว่ามันเกิดหรือไม่เกิดนะ <coughs> อ่าทีนี้ คน ที่ทนุบำรุงผู้ปฏิบัตินะครับ นะถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็จะ ปฏิบัติต่อผู้ปฏิบัติดีนะครับทำให้มีรสมีชาติตามสมควรที่อยู่ที่อาศัยก็ สะดวกสบายนอนหลับได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่าไปช่วยละกิเลสของคนอื่นเขา นะคนเรากินแก้ทุกข์เท่านั้นเองนะพอก็มาปฏิบัติก็เอาข้าวกับเกลือเท่านั้นหรือน้ำปลาเท่านั้นส่งไป นะ หรือว่าจะเอาอะไรกันนักหนามามาอยู่สะดวกสบายได้ยังไงหมอนเหมือนต้องมีมันทำไมเป็นปัจจัยแก่กิเลสมากๆในการนอนไปเปล่าๆนี่ เอากะลามะพร้าวนี่ก็บอกอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาพูดเกี่ยวกับสตินะครับ นะก็จะไป เข้าใจว่าโอ้จะต้องมีสติตั้งแต่ต้นนะจะจะกิเลสมันจะไม่เข้าไม่อาศัยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับจริงอยู่จำปรารถนา ต้องเจริญแต่ว่าการลำดับการเจริญมีอยู่ สตินะครับจะห้ามกิเลสได้ฉับพลันทันทีก็ต่อเมื่อมีกำลังขึ้นมานะครับเวลานี้ยังไม่มีกำลังเลย และ